มื้อนี้ได้แกงหน่อไม้ได้จ้ะพี่น้องมาจากสุขุสุคน อืมซดฮ้อนๆจ้ะ โอ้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 หลุดมือ อืม ฝนตกเสียงดังจักหน้อยเด้อจ้า อืม กินเทิงเฮือนจ้ะ ทุบเอาหน่อใหญ่ๆทุบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเอาเลยจ้ะ หน่อไม้ไผ่บ้านหน่อไม้เลี้ยงจ้ะพี่น้องเป็นหน่อใหญ่ๆ ฮ้อน อืม ฮ้อน ข้าวสวยจานหนึงจ้ะ อืม อืม ขาเฮ็ดใหญ่ๆเลยพี่น้องอวบๆ อืม น้ำหวานเลยเหรอ อืม อืม หวานขนาดจันน้ำมัน อืมแซ่บเลยทุกคน หวานขนาดเฮ็ดก็ได้หน่อไม้ก็หวาน ยานางก็เก็บสดๆจากต้นเลยจ้ะ หอมผักอีตู อืมแซ่บพี่น้อง อืม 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 แซ่บพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ทุบแบบเอฟๆเลยจ้ะทุบเอาเลย ตัดเครื่องตัดเครื่อง ทุบเลย อืม จับ มักที่สุดแกงหน่อไม้จ้ะข้าวปุ้น อืม เป็นน้ำหนักกระแซ่บ อืม แมงวัน อืม มาจะใส่แมงวันพี่น้อง ฮ้อนว่าจะกิน มันฮ้อนเย็นก่อน อืม เนื้อก็ออกข้อเนื้อแบบ อืม อืม ดังตายออกพี่น้อง น้องมัน ข้าวก็ฮ้อนแกงหน่อไม้ก็ฮ้อน แมงวันกับพ่อแมงวัน อืม อืมเนื้อควายพี่น้องแต่พอพวก ฮ้อน อืมห่อนบ่ไหวแล้วพี่น้อง ลืมเปิดพัดลมจ้ะ อืมกับ อืมแซ่บ ขี้มูกก็ย่อยเพราะขี้มูก ขอบบุญขอบคุณพี่น้องรับชมรับติดตามเด้อ เป็นบุญขอบคุณให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปมื้อนี้ลำลาผ้าจากป้าทัชกินแซ่บผู้เดียวแกงหน่อไม้อาฮ้อนพี่น้องบดทั้งบดทั้งฮ้อน สวัสดีจ้า